สอนวาดภาพระบายสีฉลาม by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดภาพปลาฉลามขึ้นมาค่ะ จะใช้เป็นปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมวาดก็ได้ค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วเราจะมาระบายสีเจ้าฉลามกันค่ะ แอบเติมครีบข้างนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ลืมวาดไปค่ะ มาระบายสีกันต่อค่ะ ลำตัวจะเป็นสีเทานะคะ ครูพี่เพื่อนจะเลือกสีเทามา2สเต็ปนะคะ อันนึงจะอ่อน อันนึงจะเข้มเอามาเพื่อเบลนด์แล้วก็ไล่เฉดสีกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉลามของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ